สวัสดีครับ พี่น้องที่เคารพ ผมชื่อปอลอารมณ์พูลโภคผล ผมเป็นสมาชิกคณะคู่สมรสเพื่อพระคริสต์ Couples for Christ CFC ผมจะมานำเสนอธารน้ำแห่งชีวิต เรื่องที่ สิบห้า ฟังพระวาจาและเข้าใจ เชิญฟังพระวาจาของพระเจ้าจากพระวรสารของนักบุญมัทธิว พระเยซูเจ้าตรัสว่า จงฟังเถิด ชายคนหนึ่งออกไปหว่านเมล็ดพืช บางเมล็ดตกในที่ดินดี จึงเกิดผลร้อยเท่าบ้าง หกสิบเท่าบ้าง สามสิบเท่าบ้าง ใครมีหูก็จงฟังเถิด พี่น้องครับ ประเทศไทยเราอุดมสมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ไม้นานาชนิด คนไทยจึงคุ้นเคยกับธรรมชาติของพืชผักผลไม้ จนหลายหลายครั้งเรามองข้ามความสำคัญของพืชไป จากอุปมาเรื่องผู้หว่าน พระเยซูเจ้าพูดถึงเมล็ดพันธุ์พืชที่นำไปหว่าน นำไปเพาะลงในดิน เมล็ดพันธุ์พืชไม่ว่าจะมีขนาดเล็กมากๆ เช่นเมล็ดมัสตาร์ดที่พระเยซูเจ้าพูดถึง หรือเมล็ดผัก ซึ่งมีขนาดเล็กกว่าหัวเข็มหมุด หรือเมล็ดมะละกอ เมล็ดมะกรูด เมล็ดมะขาม และเมล็ดต่างๆ ในแต่ละเมล็ด มีความเป็นพืชพันธุ์ไม้ชนิดนั้นๆ บรรจุอยู่อย่างครบบริบูรณ์ ซึ่งเมื่อนำไปเพาะปลูก จะเจริญเติบโตมีราก ลำต้น กิ่ง ก้าน ใบ ดอก และผล ซ่อนอยู่ในเมล็ดเดียวเนี่ย เมื่อผมมองดูเมล็ดผักกวางตุ้ง ซึ่งมักจะปลูกไว้รับประทานเอง ในเมล็ดนี้เดียวเนี่ย มีความครบบริบูรณ์ของต้นผักกวางตุ้ง ซึ่งผมจะตัดเพียงไม่กี่ต้น ก็มากพอสำหรับปรุงเป็นกับข้าวหนึ่งจาน ด้วยความเคยชินกับเมล็ดผักกวางตุ้ง ผมจึงไม่ค่อยคิดถึงความมหัศจรรย์ที่ซ่อนอยู่ในเมล็ดเล็กๆเนี่ย จึงมองข้ามความสำคัญไปโดยไม่รู้ตัว เมื่อผมมาอ่านพระวาจาของพระเยซูเจ้าเรื่องเมล็ดพันธุ์พืช หรือ พบคำเมล็ดพันธุ์พืชในตอนอื่นๆของพระคัมภีร์ ผมก็เลยมองข้ามความสำคัญ ของคำนี้ไปโดยไม่รู้ตัวด้วย หนังสือของสมเด็จพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่สิบหก นำผมกลับมาเอาใจใส่ภาพลักษณ์ ของเมล็ดพันธุ์พืชซึ่งพระคัมภีร์นำมากล่าวถึงบ่อยๆสมเด็จพระสันตะปาปาอธิบายว่า ภาพลักษณ์ของเมล็ดพันธุ์พืช มีบทบาทสำคัญยิ่ง ในสารทั้งหมดของพระเยซูเจ้าเวลาของพระองค์เวลาของศิษย์ พระอาณาจักรของพระเจ้าแสดงตัวอยู่ในเมล็ดพืช ซึ่งช่างเล็กเหลือเกินจนทำให้เรามองข้ามไป เราจึงไม่เห็นความยิ่งใหญ่มหัศจรรย์ความสำคัญและจำเป็นของพระวาจาเรื่องพระอาณาจักรของพระเจ้าที่ต้องหวงแหนรักษาไว้ให้บังเกิดผล เรามองข้ามความบริบูรณ์ของพระสัญญาแห่งความรักของพระเจ้าไปอย่างง่ายดายจริงๆสมเด็จพระสันตะปาปาอธิบายต่ออีกว่า พระเยซูเจ้ามิได้เป็นเพียงผู้หว่าน หรือผู้เพาะปลูกเมล็ดพันธุ์พืชเท่านั้น แต่พระองค์เองที่ทรงเป็นเมล็ดพืชนั้นที่ตกลงในดิน พี่น้องครับ ดังนั้น เราจึงยิ่งต้องสนใจเป็นพิเศษ กับเมล็ดพืชที่พระองค์นำมาเป็นภาพลักษณ์สำคัญในคำอุปมา จากความเข้าใจเรื่องความเป็นพืชพันธุ์ไม้อย่างครบบริบูรณ์ ในเมล็ดพันธุ์พืชเพียงเมล็ดเดียวที่สมเด็จพระสันตะปาปาชี้ให้เห็น นำผมกลับมาอ่านกลับมาฟังพระวาจาของพระเจ้าอย่างเอาใจใส่และมีสำนึกเพิ่มขึ้น มีความปรารถนาที่จะมีความสัมพันธ์เป็นส่วนตัวกับพระคัมภีร์มากขึ้น ปรารถนาให้พระคัมภีร์เป็นชีวิตประจำวันและยอมให้พระจิตนะเจ้านำ เพื่อจะมีความรักต่อพระวาจาของพระเจ้ามากยิ่งยิ่งขึ้นด้วย พระเยซูเจ้าปรารถนาให้เราฟังพระวาจาและเข้าใจ ให้ฟังพระวาจาและรับไว้ ให้ฟังพระวาจาด้วยหัวใจดีเลิศยึดพระวาจาไว้ด้วยความภาคเพียรจนเกิดผล ซึ่งพระคัมภีร์ทั้งพันธสัญญาเดิมและพันธสัญญาใหม่พร่ำสอนตลอดมา หนังสือสุภาษิต สอนว่ามนุษย์ที่พบปรีชาญาณ และคนที่ได้รับความเข้าใจย่อมเป็นสุข เพราะปรีชาญาณอยู่ในใจของผู้มีความเข้าใจ ประชากรของพระเจ้า จึงได้รับการเตือนตลอดมา ให้ตั้งใจฟังเพื่อจะเรียนรู้ความเข้าใจ เพื่อจะได้รับความเข้าใจ ให้เงี่ยหูฟัง ปรีชาญาณ และเอียงใจแสวงหาความเข้าใจ ให้เรียกหาความรู้และเปล่งเสียงหาความเข้าใจ เพราะ ถ้าขาดความเข้าใจ แม้เขาจะร่ำรวย หรือมียศศักดิ์สูงส่งเพียงใด ก็เป็นเหมือนสัตว์ ที่ต้องถูกนำไปฆ่า พี่น้องครับ ในบทเทศอุปมาเรื่องผู้หว่าน บรรดาศิษย์ฟังแล้วไม่เข้าใจ จึงทูลถามพระเยซูเจ้า และพระองค์ได้อธิบายให้พวกเขาเข้าใจ พี่น้อง หลังการกลับคืนกลับเป็นขึ้นมาจากความตาย พระเยซูเจ้า เดินร่วมทางไปกับศิษย์สองคน ซึ่งกำลังเดินไปหมู่บ้านเอมมาอุสด้วยความเศร้าหมอง พวกเขาไม่เข้าใจพระคัมภีร์ที่ตรัสถึงพระองค์ พระองค์จึงอธิบายให้พวกเขาเข้าใจ ซึ่งทำให้ใจของพวกเขาลุกร้อนเป็นไฟ และจำพระองค์ได้เมื่อทรงบิขนมปัง พี่น้องครับ ในวันเปนเตกอสเต ประชาชนพากันประหลาดใจ และฉงนสนเท่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับบรรดาศิษย์ เมื่อพระจิตเจ้าเสด็จลงมายังพวกเขา นักบุญเปโตรจึงลุกขึ้นปราศัยถึงสิ่งที่พระคัมภีร์กล่าวไว้ ท่านประกาศอย่างมั่นใจเด็ดเดี่ยวว่าพระเยซูพระองค์นี้แหละ คือพระคริสต์เจ้า ที่พระเจ้าทรงส่งมา แต่บรรดาหัวหน้านำไปตรึงกางเขนบัดนี้พระองค์ได้กลับคืนพระชนมาชีพและประทับอยู่เบื้องขวาพระบิดา พระองค์ได้ประทานพระจิตเจ้าให้พวกเราดังเหตุการณ์ที่พวกท่านเห็นอยู่เนี้ย คำของเปโตรเสียดแทงใจทุกคน พวกเขาเข้าใจ และรับคำของเปโตร และได้รับศีลล้างบาปถึง สามพัน คน พระคัมภีร์อีกตอนหนึ่งมีกล่าวว่า พระจิตเจ้าทรงนำฟิลิป ให้ไปอธิบายพระคัมภีร์ให้ขันทีชาวเอธิโอเปียฟัง เมื่อเขาเข้าใจและรับพระวาจาของพระเจ้า เขาก็ได้รับความเชื่อและได้รับศีลล้างบาป นักบุญเปาโล จึงเตือนเราพี่น้องครับ ว่าอย่าเป็นคนโง่เขลา แต่จงพยายามเข้าใจว่าพระเจ้าทรงประสงค์สิ่งใด เพราะถ้าขาดความเข้าใจเราจะบิดเบือน จะหลงทางและกระทำสิ่งเลวร้ายมากมายได้ นบุญลูกาบันทึกการทำนายพระมหาทรมานครั้งที่สอง และลงท้ายไว้ว่าบรรดาศิษย์ไม่เข้าใจพระวาจานี้และพวกเขาไม่กล้าทูลถาม จึงทำให้พวกเขาคิดถึงแต่ตนเอง คิดถึงแต่ประโยชน์ของตน และต้องการเป็นใหญ่ นักบุญเปาโลพูดที่เมืองแอนทิโอก สรุปประวัติศาสตร์ของความรอดพ้น ที่สำเร็จสมบูรณ์ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า แต่บรรดาหัวหน้าไม่ยอมรับพระเยซูเจ้า พวกเขาไม่เข้าใจพระคัมภีร์ จึงลงโทษประหารพระองค์ หรืออีกตอนหนึ่ง นักบุญเปาโลพูดถึงผู้ที่ดื้อรั้นไม่ยอมเข้าใจโดยอ้างคำของประกาศกอิสยาห์ว่า ท่านจะฟังแล้วฟังเล่าแต่จะไม่เข้าใจ จะมองแล้วมองเล่าแต่จะไม่เห็น เพราะใจของประชาชนนี้ดื้อรั้น หูของเขาได้ยินยาก ตาของเขาไม่ยอมเปิด เพื่อตาจะไม่ต้องเห็น และหูจะไม่ต้องได้ยิน ใจจะไม่ต้องเข้าใจ และจะไม่กลับใจ และเราจะไม่รักษาเขา พี่น้องครับ มาถึงจุดนี้ ผมอดไม่ได้ที่จะต้องกราบขอบพระคุณคณะกรรมการคาทอลิกเพื่อคริสตธรรมแผนกพระคัมภีร์ เป็นพิเศษกับคณะอนุกรรมการแปลพระคัมภีร์ทุกท่าน ท่านได้ทำให้ฆราวาสธรรมดาอย่างพวกผมเนี่ย มีพระคัมภีร์ภาษาไทยฉบับคาทอลิก ครบทุกเล่ม พร้อมเชิงอรรถครับ เชิงอรรถ ที่ช่วยให้เราซึ่งไม่เคยเรียนพระคัมภีร์ มีคำอธิบายและช่วยให้เข้าใจดีขึ้น ขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการผู้จัดทำ Bible Diary ที่ช่วยพวกเรา ให้มีพระวาจาประจำวันพร้อมข้อคิดดีมาก และกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้า คุณพ่อและอีกหลายหลายท่าน ที่อธิบายพระวาจาทั้งทางข้อเขียนและทางสื่อสมัยใหม่ พี่น้องครับ คำอุปมาเรื่องผู้หว่านประโยคสุดท้ายพระเยซูเจ้าตรัสว่าใครมีหูก็จงฟังเถิด เป็นการย้ำประโยคแรกของพระองค์ว่าจงฟังเถิด ซึ่งพระองค์อธิบายขยายความว่า จงฟังความหมายของอุปมาเรื่องผู้หว่านเถิด หมายความว่าพระองค์บอกให้เราภาคเพียรทำความเข้าใจพระวาจาของพระเจ้าที่เราได้ฟัง เพื่อเราจะได้เป็นดินดี และเกิดผลร้อยเท่าบ้าง หกสิบเท่าบ้าง สามสิบเท่าบ้าง พี่น้อง CFC ที่เคารพรักในพระคริสต์เจ้าทุกทุกท่าน ขอเรามาฟังพระวาจาของพระเจ้า เป็นประจำทุกวันเถอะ ค่อยๆอ่านไป อ่านช้าๆ ไม่จำเป็นต้องอ่านยาวครับ ขอให้อ่านด้วยความเชื่อ ด้วยการภาวนา แล้วนำไปคิดคำนึงในระหว่างวัน พยายามเข้าใจ ภายใต้แสงสว่างของพระจิตเจ้า ที่พระเจ้าจะทรงประทานให้เราแน่นอนครับ นี่เป็นข้อตั้งใจของเรา CFC อาเมน ขอบพระคุณครับ